มีแนวฝากจานมีแนวมาฝาก โอ้ย มีแนวฝากมีแนวมาฝากน้องนุ่งดีวะน้องนุ่งอ่ะ
น้องดีมากมีน้องดีมาก
ฮะ เฮ้ย ไปสวนบ้านเลยบ่ ประตูนี่ โอเคไป เอ้ยกินกล้วยพี่น้องมึงดูนี่ กล้วยพี่น้องมึงดู ทำไงแท้บู บ่ธรรมดาพี่น้องฟ้วนนะโอ้ย <laughs> โอ้บ่ธรรมดาพี่น้อง มาแล้วครับหนุ่มโคราชมาอีกแล้วมื้อนี้มาหยังมื้อนี้หนุ่มโคราช
แบกกล้วย
ว้ามาแบกกล้วยพี่น้อง อยากใส่บอกครับมื้อนี้ ใส่เด็กเขี้ยนี่ เสีย นี่ต้องมีคนถ่าเลี้ยงคนหนึ่งอีกบ่ จะเลี้ยงยากเหรอ
โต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  มีของค้าคนมีดนำ สองมุ่น คุณ
วันไว้ไงครับวันไว้ไงมื้อนี้
คุณ
โอ้ คนมีดเขาวะล่ะเสีย
เบิ่งว่า
มีตัดกล้วยพี่น้อง
แต่ข้อมืออย่าซ้อยนะ
เอามือพวกเขารัก เอาที่แรกคือว่าไปบอกให้ไปตัดส่วนหนึ่งส่วนสองคุณ
ฮะ
ที่แรกก็ว่าไปตัดส่วนหนึ่งส่วนสอง
ไปเบิ่งแล้วมันบอกไข่อันนี้เท่าไหร่เนี่ยปลานี่มาแต่นี่ทุกกว่า ก็เลยตัด
ตัดกล้วยพี่น้อง นี่ครับ
เข้าแล้วลำเลย
ปลากล้วยปีแรกครับ
กันบอบช้ำ
โอ้แน่นอนเนาะ ได้พ่อน50เกียร์บนนี้รถนี่
เจ๊น้อยเจ๊น้อยใส่แปด
ตั้งเอาบ่
เหมือนตั้ง เจ๊น้อยใส่แปดเจ๊ใหญ่ใส่หก
ตัดใส่บอกครับมือ เดี๋ยวแบกให้ผู้ใดที่เลี้ยงก็เลี้ยงรถ เอามาแบกกล้วยรับจอบพี่น้องเนี่ยเต็มรถนี่นะครับ หลังเลิกงานครับตอนนี้เวลา 4 โมงแรงครับเลิกงานของเจ้าของบ่าย 3:30เต็มรถนี่นะครับ ตัดใส่บอกครับ
รถช็อปมาอะไรเอ็ม
นะครับกล้วยปีแรกครับนี่ โอ้ใหญ่อยู่ครับกล้วยปลูกปีที่แล้วครับได้ตัดแล้วครับนี่ น่าหลายอยู่พี่น้อง นะครับกล้วย เปิดให้เบิ่ง ตัดสีไหนเสียตัดสีไหน สีดำบ่สีดำก็แก่แล้วนี่ เนาะ กล้วย เครือใหญ่อยู่ครับกล้วยปีแรกครับ นี่เนาะ
นี่ตัดอันนี้
อิหยัง มันน้อยนั่นน่ะ
น้อยมันน้อยคนรู้คนอุ้มนี่ กล้วยใหม่ครับนี่กล้วยใหม่กล้วยใหม่ครับเป็นกล้วยปลูกใหม่ กล้วยปลูกปี
สีดำมือสีได้นี่ สีดำนะ
เอาเลยบ่เนี่ย
ฮะ
เลี้ยงเต็มก็มัดเลยเนี่ย
นี่ก็
เลี้ยงเต็มแล้วก็มัดเลยบอก
แม่นเฮ้อคนทั้งลูก
นี่มันบ่ไร
เอา เนี่ยซ้ำแล้ว
ฮะ
ไปครับ
ไม่หยัง
หากล้วยแก่ๆครับพี่น้อง แก่ก็ตัด ฮะ อ๋อลูกเมียอยู่บ้านก็เลยเห็นครับ ทำรถสีขาวนะ โอ้โห กล้วยบนนั่งหรอกครับกล้วยปีแรกหวีมันห่างๆ ส่วนนี่ แบกสำบายอยู่ครับ ประมาณสัก40 กิโลแหละพี่น้อง ฮะ ผู้หนึ่งตาเลี้ยงทั้งเรื่องครับ แบกสามตัดผู้หนึ่ง สิละพี่น้องเอ้ยงานป่ากล้วย แบก กล้วย
คือ นักใช้ได้
ยัง ยำเยอะป่ะ นี่สีขาวนี่ไป สุดยังล่าง ไอ้เนี่ยพี่น้องมีคนตัดให้ ห้องยางเขาแบกอย่างเดียวครับ มาซอยเพิ่นครับส่วนเพิ่นมีสองคน รถหนึ่งมีอยู่120เครือกับที่ หารสามก็ตกละ40เครือครับ40เครือก็เต็มรถแล้วครับ มาพ้อของดีอีกแล้วพี่น้อง เอ้า ปวดนะ สุกกับตัดบ่ทันครับ
กินอร่อยแท้
โอ้ห่อน้ำห่อน้ำห่อน้ำเหน็บถุงน้ำเนี่ย อ่ะ ปวดนะ
เก็บหล่นเก็บหล่น
กล้วยเหลือหลายครับกล้วย อาจารย์ครับนมโคราชครับ โอ้ทู นักครับนักครับ แบกซุกคาบาเลยครับแบบนี้ โอ้ธรรมดาเลยครับนี่ อาจารย์ว่าแบกซุกคาบากันเลยครับตากล้วยเท่านี้ว่าท่าน เสือใบครับ เสือใบ ถ่ายรูปสวยเลย